วันนี้มีใครเป็นภูมิแพ้แล้วกินยาบ่อยๆ บ้างไหมครับ สิ่งที่เราทำก็ง่ายๆเลย เราก็จะไปซื้อยาตามร้านขายยาถูกไหมครับ ยาแก้แพ้มีทั้งชนิดง่วง ชนิดไม่ง่วง การดูแลตัวเองที่ดีที่สุดนั่นคือภูมิคุ้มกันจากภายใน และภูมิคุ้มกันแบบนี้มันสามารถสร้างได้ด้วยอาหารการกินที่ดี และด้วยการออกกำลังกาย แต่บางคนทำสองข้อนี้แล้ว ก็พยายามกินตามหมอบอกนะ พยายามกินแบบคุมอาหารเลือกกินละนะครับ หรือบางคนไปออกกำลังกายก็พยายามไปวิ่งละพยายามไปฟิตเนสละ แต่ก็ไม่สุขภาพไม่ดีขึ้นสักที มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วบางทีเนี่ยคนที่เป็นโรคเหล่านี้เวลาที่เราอากาศเปลี่ยนบางทีนั่งในห้องแอร์ไอจามบ่อยๆทำงานก็ลำบากหงุดหงิดก็หงุดหงิดเสียเวลาชีวิตด้วยถูกไหมครับจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ป่วยบ่อย ออกไปข้างนอกเจอฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เจอฝนนิดเดียวกลับบ้านมาก็เป็นไข้หวัดแล้ว อาการต่างๆ เหล่านี้มันจะค่อยๆ กัดกินทั้งร่างกายของเรา คุณจะต้องหาสารอาหารที่ดีให้กับร่างกายของคุณครับ เพราะบางครั้งเนี่ยถ้าบอกว่าเอ้ยฉันต้องกินไขมันดี ต้องกินโปรตีนดี คุณกินถึงหรือเปล่า วันนี้ผมมีนวัตกรรมดีๆมาบอกครับ นั่นคือผลิตภัณฑ์ BETA X Plus ตัวนี้ครับ เป็นสารสกัดที่รวบรวมจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็น Elderberry นะครับบรอกโคลีกลุ่มเจนูคลีนต่างๆ มันเป็นการสกัดสารสำคัญครับ ที่สามารถทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นได้จากภายใน ไม่ต้องเชื่อรีวิวเลย แต่คำแนะนำคือคุณลองทานวันละหนึ่งเม็ดครับ คุณจะเริ่มรู้เลยว่าจากที่คุณทานยาทุกๆวันเนี่ยลองหยุดทานยาดู แล้วทานตัวนี้วันละหนึ่งเม็ด คุณจะเริ่มสัมผัสได้เลยว่า เอ๊ะ ร่างกายเราเริ่มแบบแข็งแรงขึ้นอะเริ่มมีเออออกไปข้างนอกแล้วเริ่มป่วยยากขึ้น ฉะนั้นตัวนี้ท้าพิสูจน์ให้ลองดูเลยครับสำหรับใครที่ติดยาแก้แพ้บ่อยๆ ลองพกตัวนี้ดูเอาบางคนถามว่า เอ้า กิน BETA X Plus เนี่ยมันต่างจากกินยาแก้แพ้ยังไง คุณว่ายาเนี่ยกินเยอะๆในอนาคตมีปัญหาไหมครับ ค่าตับขึ้น ไตมีปัญหาในการกรองของเสียออกจากร่างกายถูกไหมฮะ แต่ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติที่คุณต้องกินอยู่แล้ว สารอาหารจากธรรมชาติเนี่ยมันสามารถกินได้ตลอด โดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องค่าตับหรือค่าไตที่มันจะขึ้นเลยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมมีคำแนะนำมาบอกครับ ใครที่เป็นภูมิแพ้เรื้อรัง แนะนำผลิตภัณฑ์ BETA X Plus ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลย มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษา คอยดูแลคุณไปตลอดหลังจากที่คุณใช้เลย ไม่ต้องเชื่อรีวิว ไม่ต้องเชื่อดาราคนไหนและไม่ต้องเชื่อผมด้วย เชื่อตัวคุณเองครับ พิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองครับ ให้ BETA X Plus ดูแลคุณนะครับ